ก็สามารถโหลดแอปทันเขานะครับ ทันคนอื่น ก็คือเป็นแอปของ วัคซีนทางเลือกนะครับซิโนฟาร์มนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ40,000 คนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะทำได้หรือเปล่านะครับ คือโหลดมาได้ปุ๊บผมโหลดมาได้นะครับ ลงทะเบียนยากมากครับเพื่อนๆ คือเข้ามาก็ กดยอมรับอะไรได้นะครับ กดยอมรับแล้วก็กรอกรายชื่อนะครับ ติดปัญหาหลายอย่างครับ คือ ไม่สามารถเลือกคำนำหน้าได้นะครับอันดับแรก เสียเวลามากครับ คือต้องกดออกกดเข้ากดออก เป็นเวลานานมากนะครับ ซึ่งแหกขี้หูขี้ตามาทำตั้งแต่ก่อนชาวบ้านชาวเมืองนะครับ แล้วก็ พอเรากดเข้าไปได้นะครับ ใส่ชื่อใส่ที่อยู่เสร็จ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ คือต้องมาผ่านตรง ใส่ที่อยู่อยู่นะครับ ก็เลือกเขตเลือกอะไรไม่ได้นะครับ เกิดปัญหาก็คือ น่าจะเป็นที่คนใช้แอปเยอะนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาขัดข้องต่างๆ นานานะครับทำให้เรากรอกรายละเอียดไม่ไหลลื่นนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าผมทำได้แบบไหลลื่นนะครับ ไม่เกิน10 นาทีนะครับ คือ สามารถลงชื่อได้เรียบร้อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรยุ่งยาก แต่ว่าปัญหาคือ มันจะติดตรงนี้ครับ คือเราต้องกดเข้ากดออก กดเข้ากดออกนะครับ แล้วก็จะมีคำแจ้งว่ามีผู้ จองวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมทำตั้งแต่8โมงนะครับ จน9โมงกว่านะครับ คือไม่ได้นะครับ ผมสรุปก็คือ วันนี้เต็มนะครับเขาบอกว่าให้ลงวันหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับผม